สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute ครับ ติดกันไปอีกครั้งแล้วนะสำหรับการขโมยแบบ two way remote มีหน้าจอแจ้งเตือนแบบนี้นะ รถยอดฮิตมาใหม่เลยครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ สีดำนี่เขาเท่มาก วันนี้มากัน สอง คันเลย นี่คู่แฝดกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อยรีวิวกันหน่อย ล็อกหน่อยครับเป็นยังไง คันนี้ก็ทำไฟเลี้ยวข้างหน้ามาด้วยนะ นี่ล็อกแล้วนะครับ เรามีไฟบอกสถานะการล็อกด้วยนะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ตรงนี้ไม่เห็นมีเลย ปกติผมติดไว้ตรงนี้นี่ คันนี้เขาบอกเขาขอเขาขอเท่นิดนึง นี่อยู่ตรงนี้ครับ เจาะเรือนไมล์เท่ๆเหมือนบิ๊กไบค์ นี่ใครเห็นไฟแบบนี้เป็นยังไงครับ นี่ไม่กล้ายุ่งแล้วนะ เพราะอะไรครับ มันช่วยปรามโจรได้นะ เอ้าถ้าใครอยากยุ่งกับเขาหน่อย โอ้โห เสียงเป็นไง นี่เตือนแล้วนะ เตือนแล้ว แจ้งเตือนมาที่รีโมทด้วยนะ อืม ถ้าเตือนแล้วยังขยับต่อเป็นยังไงครับ โอ้โห เสียงลั่นเลย หน้าจอเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแบบนี้ วิ่งมาที่รถได้ทันเวลาครับ โจรบอกผมไปแล้วครับ